เฮ้ยจำใส่สมองไว้ชีวิตมันต้องใช้ มันดังนั้นในวันนี้มันก็พร้อมจะเป็นจะตายเรื่องราวร้ายๆชีวิตมันก็ร้ายๆมันคงไม่ร้าย ไปตลอดเวลา มันคงไม่ร้ายไปตลอดเวลา มันคงไม่ร้าย ไปตลอดเวลา เอ้ย ตั้งแต่14ที่กูเดินทาง ชีวิตกูเป็นเดิมพันไม่มีเป้าหมายอะไรฉะนั้นที่กูไม่สนคิดที่มันจะเกินกวางอุปสรรคเป้าหมายที่มันจะเบิร์นยางแต่ว่าตอนนี้กูแม่งก็ไม่สนใจไม่สนใจใครจะว่าอะไรอัดเพลงใส่ไมค์แล้วก็แม่งไปอัดเพลงใส่ไมค์แล้วก็ดีต่อมันก็ร้องต่อรู้ตัวเองดีว่าก็มีอะไรซ้อมมาเป็นปีไม่มีก็ดีไปเงินในบัญชีไม่ดีก็ดีไปถึงสเต็ปใส่ลายก็ลามพอๆอยู่ในฮิปฮอปแต่ว่าตอนนี้ก็จะอยู่ในบีทไปมันบีทแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่สนใจใครใครจะว่าอะไรก็ยังเดินต่อที่คือเป้าหมายชีวิตผมมันยังเดินต่อตอนนี้เป้าหมายมันจะไม่ท้อมันจะไม่ท้อจะไปให้สุดจะไปให้สุดแล้วจะไม่หยุดรอแต่ว่าตอนนี้เป้าหมายผมจะหยุดรอจะแรปไม่หยุดแล้วจะแรปไม่หลุดเพราะตอนนี้ผมก็ไม่อยากทำก็ไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นแหละก็ไม่อยากลองอะไรทั้งนั้นแหละผมใส่ซิปโฟแล้วเพราะแต่ว่าตอนนี้ใส่ซิปโฟเพราะตอนนี้ผมใส่แรปเพราะใส่แรปลงไปใน TikTok อันนั้นก็เล็บอันนั้นก็ lip sync แต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่สนใจผิดวิธีคำธรรมดาให้เป็นวลีเงินพร้อมเป้าหมายอยู่กับทีโซแต่ว่าชีวิตตอนนี้อยู่ในไมโซตอนนี้เป้าหมายต้องจะบีเลย เป้าหมายต้องจะบีเลยอ๋อไม่มีเป้าหมายอะไรจะสิ้นสุดแต่ว่าตอนนี้จะเดินต่อไปให้ดีต่อเสพใส่อะไรอันนั้นก็เพราะอันนั้นก็ฮิปฮอปนะเว้ย จำใส่สมองไว้ชีวิตมันก็ต้องใช้เพราะในวันนั้นกับวันนี้มันก็ผมจะเป็นจะตายเรื่องราวร้ายๆชีวิตมันก็ร้ายๆมันคงไม่ร้าย ไปตลอดเวลา มันคงไม่ร้าย ไปตลอดเวลา มันคงไม่ร้ายไปตลอดเวลาเอ้ย มันคงไม่ร้ายไปตลอดเวลา มันคงไม่ร้ายไปตลอดเวลา
บอกกับตัวเองบอกอยู่เสมอ ถ้ายังกระจอกไม่มีสิทธิ์จะเสนอถ้ายังกระจอกจะไม่มีสิทธิ์จะเสนอถึงแม้ว่าเลือดจะเปื้อนถึงแม้พร้อมจะเชื่อเพราะกูรู้ตัวเองดีว่ากูมีอะไรซ้อมมาเป็นปีให้ดีก็ดีไปเงินในบัญชีไม่มีแต่มีไฟขึ้นต้นด้วยตัววีขึ้นเสร็จใส่ลายแต่ว่าตอนนี้ก็ใส่ลายกับแท็บใส่บีทกับแท็บและฮิปฮอปเลยรวมกันแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นแรปเป็นเพลงเพราะเขียนรามออกมาเป็นเพลงเขียนแรปออกมาเป็นเพลงแล้วตอนนี้ก็แต่งใน TikTok IG Facebook ก็ลงมันได้หมดโอเคยึดไม่แต่ว่าตอนนี้กูจะสู้ต่อไปกูจะไม่ท้อสู้ต่อไปเป้าหมายตอนนี้มันจะเรียนให้จบม.3 จะเรียนให้จบตอนนี้เป้าหมายจะเรียนให้จบม.3 จะขอให้จบม.3 ให้รอดก่อนได้ไหมถึงจะขอให้เธอจะขอให้เลือดจะเชื่อถึงแม้ว่าเลือดจะเปื้อนบอกตัวเองว่าก็รู้ตัวเองดีว่ากูมีอะไรซ้อมมาเป็นปีไม่มีจะมีไปเป็นธรรมดาให้เป็นวลีเงินเป็นจาก ASD ให้เป็น DSA เป็น DOG กลายเป็น GOD พ่อผม DOG แต่ว่าตอนนี้กลายเป็น GOD เข้าใจหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้เรื่องความรัก ต้องเรื่องความรักก็พอไปก่อน แต่ว่าตอนนี้ฉันก็ไม่รู้แหละ ไม่อยากจะพอแล้ว ไม่อยากจะคิดมากแล้ว ต้องใส่ไลน์แล้วก็จะใส่รามเพราะๆ และใส่แรปเพราะๆ เขียนแรปเพราะๆ อันนั้นก็เป็นเพลงนะเว้ย Yeah
ชีวิตของฉันมันยังไม่จบแค่นี้ มันยังต้องเดินต่อไป In my soul แต่ว่าในตอนนี้ฉันยังต้องเดินต่อไป ต้องเดินให้ไว เพราะมันคงไม่ร้ายไปตลอดเวลา จำใส่สมองไว้ ชีวิตมันก็ต้องใช้ เพราะในวันนั้นกับวันนี้ มันก็พร้อมจะเป็นจะตาย เรื่องราวร้ายๆ ชีวิตมันก็ต้องใช้ มันคงไม่ร้ายไปตลอดเวลา มันคงไม่ร้ายไปตลอดเวลา มันคงไม่ร้ายไปตลอดเวลา